วันนี้
คุณแม่ออกงานแล้วค่ะ ในฐานะพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่สองแล้วใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวแป้งเขาเนี่ยก็พัฒนาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเรา happy กับการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
จริงๆแล้วสำหรับผลงานต่อไปก็อยากจะให้ทุกคน อดทนรอกันอีกนิดนะครับแล้วก็ไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับแล้วก็ ติดตาม Official ของพวกเราได้นะครับ แต่ว่า
ค่ะ
เออ
ในเร็วๆนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมแบบสุดพิเศษมากๆเลย ที่เราจะมี fansign ครั้งแรกของ PROXIE ครับ
ใช่ใช่ค่ะคือตัวใหม่สูตรใหม่ของเขาอะค่ะ ก็
เปิดโอกาสให้แฟนๆมาเจอตัวจริงกันใช่ไหมครับ
ได้พัฒนาที่ยุโรปแล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศที่เมือง
ครับได้ใกล้ชิดกับพวกเรากันไหม
อ่
อ่าจะมีอะไรยังไง
ไทยอะไรอย่างเงี้ย
า
บ้างครับเซอร์ไพรส์อะไรบ้างฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมว่าจากวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ครับ อ่ะจริงๆ จากวันที่ แปด ตุลาคมนะครับผม
ยาวสาม
มันง่ายตรงที่
แล้วก็ สำหรับเราจะ
เวลา
เก่งมาก
เจออะไรกันบ้างในงานก็อยากให้ทุกคนแบบ
มันไว เพราะว่ามันตลับเดียวจบ คือไม่ต้องมานั่งแบบ base เอยรอง
รอติดตามกันดีกว่าครับติดตาม
อืมอืมอืม
พื้นเอยอะไรเอยคือเราก็
แล้วถ้าเกิดใครอยากจะไปร่วมงาน
แป้งอันเดียวจบไป
อ่
ต้องทำยังไงบ้าง
เลยเนียนกริบสวย
า
ค่ะ เรียกว่าเป็นเคล็ดลับความ
สำหรับการร่วมงานก็
เรียกว่า
สวยของแม่ดิว
คือจะมีการซื้อ merchandise ของเรา PROXIE ครับผมก็คือจะเป็น
ใช่ค่ะง่ายสูตรสูตร
merchandise ชื่อว่า The Second Single Edition ครับผมก็คือเป็น
ใช่ใช่ค่ะก็คือมีสูตรใหม่ มีแบบสารสกัดต่างๆที่แบบช่วยบำรุงผิวไปอีกด้วยอะไร
merchandise เพลงคนไม่คุย ในรีโมทของเรานั่นเองครับผมก็ สามารถหาซื้อได้แล้วนะ
เออ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับทาง Shopee ครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วครับ
เก่งมากอ่ะ
อย่างงานทีเดียวนะด้านอื่นๆฝากผลงานได้เลยครับแล้วก็วันวันที่ยี่สิบ
ก็สำหรับสาวๆนะคะที่อยากง่ายอยากสะดวก
ตุลาคมนี้นะครับก็จะมีภาพยนตร์ที่พวกเรา
อยากทั้งบำรุงเอยหรืออะไรเอยด้วยก็นี่เลย
PROXIE เล่นนะครับ ชื่อเรื่องว่า
ค่ะ babalahBECCA
My Tempo น้องพี่ไม่มีเพื่อนครับผม
เออ
เอ
ก็
ค่ะ
อ
น่าจะภาพยนตร์
อ่ะตอนนี้เป็นคุณแม่แล้วเป็นไงบ้าง
ชีวิตชีวิตคุณแม่เป็นไงบ้างคะ
เจอกัน
คะ
หกเดือน
ชีวิต
อยากให้ทุกคนอุ่นหัวใจแล้วก็ชมภาพยนตร์
ชีวิตเปลี่ยนแค่ไหนคุณแม่ชีวิตคุณแม่เปลี่ยนแค่ไหนบ้าง
feel good กับพวกเรานะครับก็เรื่องนี้จะเล่าเกี่ยวกับมิตรภาพแล้วก็ความรักของเพื่อน
ก็ ก็มันก็ happy ไปอีกแบบ
อืม
แล้วก็เสียงดนตรีนะครับไปดูกันเยอะๆนะครับ
หนึ่งอะดิวเอาความเป็นจริงดิวก็ ไม่ได้เคยคิดว่าแบบ
ไปดูกันเยอะๆนะครับสำหรับช่วงนี้ครับขออนุญาตเชิญคุณท็อปนะครับขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับวง PROXIE
คือ ไม่ได้เคยคิดว่าการมีลูกมันจะทำให้เราแบบว่าอิ่มๆแล้วก็
เออ
หนุ่มของเราครับ
happy อยู่บ้านอยากอยู่บ้านคิดถึง
เออ
เออ
ลูก
เป็นเจ็ดพันทีฮะ
เออ เหนื่อยไหม
ท็อปคู่กันอยู่ด้วยนะฮะ
จริงๆก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะคือในช่วงแรกอาจจะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่หลังๆเราก็รู้สึกว่าแบบเราเหนื่อยแล้วเราก็อยากอยู่กับเขาไงเราก็เลยเหนื่อยได้เราก็
อืม เออ เออ
happy อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อไม่เป็นเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นเลย plan
ช่อดอกไม้
ยังไงบ้างที่ผิดแผน
วันแรกที่ย้ายมาจากโรงพยาบาลก็คือแบบว่า บอกตรงๆว่าแบบจะร้องไห้เลยเพราะว่า
เออ
เออ
สิ่งที่คิดเอาไว้ว่ามันเป็นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงเช่นอ่างอาบน้ำสูงเกินไป
เออ เออ
สุดท้ายก็คือกลับมา original นั่งอาบที่พื้นค่ะอะไรอย่าง
ลง
เออ
เงี้ยคือหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดว่าแบบโอเคมันมันได้แต่สุดท้ายมันไม่ได้
หลายสิ่งที่เตรียมรอไว้มันผิดแผนหมด
ใช่ set up ห้องอย่างสวยหรูสุดท้ายนั่งอาบเหมือนสมัยก่อนเลยค่ะอย่าง
เออ นี่ลงทุนเป็น ลงทุนเป็นล้านล้านนี่ไม่ได้ใช้เลยเหรอ
เออบางอันบางอันที่แบบส่วนใหญ่แล้วของก็จะได้จากคนที่ให้ใช่ไหมล่ะแต่สุดท้ายแล้วพอเรามาอาบจริงเราก็กลัวลูกตกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบเป็น
เออ อ่า
step ที่เราคิดไว้ขนาดนั้นอะไร
เออ สรุป back to basic
สรุปก็คือเอ่อโทรบอกเลยค่ะว่าซื้ออ่างมาสองอัน
โอ้โห
เก้าอี้นั่งซักผ้าสองตัวจบ
เออ
เออเออ
แค่นั้นเลยใช่
แค่นั้นเลย
เออ
เขาบอ
เออ
อ่ะแต่
กว่าชีวิตคุณแม่แบบไม่ค่อยได้นอนตัวดิวเองขนาดไหนคะเออ
ได้นอนบ้างไหม
ก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ต้องตื่นเช้าด้วยหรือว่า
เออ
เออ
อะไรอย่างงี้ด้วยแต่แต่สุดท้ายแล้วร่างกายมัน auto ตื่นเองโดยที่ไม่ต้องตั้งปลุกเลย
อืม เอออย่างอย่างคุณพ่อคุณแม่ใครแบ่งเวลาเลี้ยงเวลาไหนไหมคะ
อ่า
อาจจะที่ว่าของดิวไม่ค่อยเหนื่อยมากอาจจะเพราะว่าเซฟเขาช่วยเลี้ยงซะเป็นส่วนใหญ่หมายความว่ากะดึกส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนดูแลลูก
เออ อ่า อุ้ยเหรอเขา
อ๋อ
ใช่
โปรเขาโปรมาแค่ไหน
แล้วแล้วแล้วคำว่าดูแลลูกของเขาหมายความว่าเขาปล่อยให้เราไปนอนเลยหรือเขาก็จะห่วงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็บอกไม่เคยเจอเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ปล่อยพี่เลี้ยงไปนอนเลยแล้วเขาก็เช็คตั้งแต่แบบว่าเที่ยงคืนถึงเจ็ดโมง
อืมอืมอืม อ๋อ อืม โอ้โห
คือความสุขของ
เช้า
อู้
เออ
เราที่งาน
ดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วนางไหวนางทำได้
เออ
นางก็สามารถเปลี่ยนเพิร์ดได้ทำได้ทุก
เปิดตัวยู วี Two Way
อ๋อ
อย่างเลย
Cake ครับ
ก็เอาตรงๆก็ต้องยอมรับว่าดิวว่าเขา professional กว่าดิว
หาซื้อได้ทุกช่องทางครับ
โอ
เออเค้ยเคยมีเหตุการณ์อะไรปลุกเราตอนกลางคืนไหมคะ
และสุดท้ายครับขอเสียงปรบมือให้
เคยค่ะ
เออยังไงยังไง
กับวง PROXIE ไปติดตามทุกผลงานของพวกเขากันได้เลยครับเชิญพักผ่อนได้เลยครับ
เขาก็คงอยาก เขาก็คงอยากทำให้แบบ สิ่งที่เขาตั้งใจไว้ให้มันสำเร็จอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ขอให้แฟน
แต่สุดท้ายก็คือแบบ ลูกร้องไม่มี
ต้องเออ
สุขในวันนี้ฮะ
เหตุผลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
นางก็แบบว่าตีสี่
สองเพลงนะฮะ
อ๋อ
ปลุกเราว่าไม่ไหวแล้วช่วยหน่อยทำยังไง
และร้องเต้น ด้านของเรา
เออ
ดี
ครับขอบคุณทุก
เออ
อีนี่ก็ไม่ได้ว่าจะเป็นเลยเรา
คนอีกรอบหนึงนะครับ นี่
<laughs>
ก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงต่ออะไร
ก็ถึงช่วงสุดท้ายของงานเรากันแล้วนะฮะ
เออเออ
อย่างเงี้ยแต่
ในวัน
เออ
มันก็น่ารักน่ารัก
นี้ครับ จากผมและทีมงานของบาบาร่านะฮะต้องฝากไว้ในใจทุกท่านนะ
อืม
เดี๋ยวดราม่าเรื่องเดียว
ฮะสำหรับ babalahBECCA ยู วี Two Way Powder Cake ครับสามารถ
จริงๆเราไม่ได้กังวลอะไรเลย
รอรอให้มัน
หาซื้อได้ครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะท็อปส์
รอมันหยุดก่อน
ดราม่ายังดราม่ายัง
อีฟแอนบอยนะครับไม่
ยัง
ยัง
ว่าจะเป็น
ยังยัง
ยังยัง
วัตสันลอสันบิลเทรียมจิฟฟี่หรือว่าร้อยแปดช็อปก็หาซื้อได้เลยตอนนี้ฮะมีสองไซส์สองราคานะฮะราคา
ค่ะ ยัง
อืม
ถูกและดีแน่นอนนะครับผมแตะต้องได้นะฮะ
คอนเทนต์น้องคิดเยอะไหมคะแต่ละเดือนตอนนี้เริ่มมี birthday เป็นเดือน
และก็โอ้โหเป็นหนึ่งในใจที่ที่สาวไทยต้องมีแน่นอนฮะสำหรับพวกของ
เอาจริงไม่เคยคิดอะไรเลยค่ะเห็นคนอื่นเขาทำน่ารักดีแล้วเราก็ ตอบรับเข้ามา
เออ
เราครับ
เออ
เออ
วันนี้
เออแต่แต่
เออ
ผมนัทคิวดีครับลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่สวัสดีครั
ว่าดิวเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่แบบเปิดหน้าลูกอะไรเงี้ยหลายๆคนตอนนี้แบบพอมีลูกแล้วเขาแบบไม่อยากให้คนอื่นเห็นอะไรแบบ
บ
คืออย่างไอ้ประเด็นเนี้ยนะที่มันเคยมีประเด็นดิวต้องออกตัวก่อนว่าจริงๆแล้วอะ
เออ
พูดให้ตรงประเด็นเลยเนาะ
เออ
เออ
ดิวก็ต้องออกตัวก่อนว่าจริงๆแล้วดิวเคารพในการตัดสินใจของคุณแม่ทุกคน
อืม
อืม
ที่เลือกในการที่จะแบบว่าให้ลูกเปิดหรือลูกปิดดิวเคารพทุกคนอยู่แล้วเพราะดิวพอเราเป็นแม่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าแม่ทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่สไตล์ของบ้านและสไตล์ของครอบครัวของแต่ละครอบครัวว่าเป็นยังไง
อืม อืม
ในมุมมองที่ดิวเคยพูดออกไปอ่ะอันนั้นดิวพูดในมุมมองของครอบครัวดิวแต่
อืม โอเค อ่า
เออ
พอมันตัดออกไปแล้วมันอาจจะดูรุนแรงว่าเราไปแซะ
อ
อ่า
ใครหรือใคร
อ่าใช่ใช่
่า
แต่ดิวต้องออกตัวตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วเราเคารพทุกคนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นลูกเขาแล้วเขาเป็นแม่
อืมอืม
ซึ่ง
อืม
แล้วพื้นฐานพอเราเป็นแม่เราจะรู้อยู่แล้วว่าแม่ทุกคนอ่ะต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ
เราก็ไม่ได้แซะใคร อืมอืมอืม
อืม
ลูก
อืม
อืม
ดังนั้นอ่ะไม่ไม่ทุกคนที่เลือกอะไรก็ตามย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
อื
อืมอืมแสแสดงว่าดิวเห็นดราม่าค่อนข้างจะเยอะอยู่
ม เห็นดราม่า
ดิวเห็นดราม่า <coughs> เพราะคนก็ส่งมาเยอะ
เหมือนกันอืมอืม
เออ
เออ
<coughs> แต่ก็คือ เราก็เลยต้องมาออกตัวตรงนี้ไงแต่สิ่งที่เราพูดในตรงนั้นมันคือมุมมองของบ้านเรา
เออเออ อ่า
อื
แล้วก็มุมมองของตัวเราส่วน
ม
อืม
บางอันที่ตัดออกไปว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดหรืออะไรอย่างนั้นนะ
อืม
อ่า
มันแค่มันเป็นเหมือนแค่คอนเทนต์ที่โอเคออกไปในแบบนั้นแ
อืมอืม
อ่า
ต่ดิวไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นดาราฮอลลีวูดแล้วถึง
อ่
เออ
ปิดหน้าลูก
า
เออ
แต่ดิวแค่พูดว่าดิวไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าอ่าอ่าหมายถึงเราแค่คน
ดิวแค่นั้นเอง
หมายถึงเราแค่คนเดียว
เดียวครอบครัวเดียวเออ
ใช่ แต่พอไปแบบนั่นนู่นนี่มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าทุกคนรู้จักนิสัยดิวดีอ่ะดิวไม่เป็นคนชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น
เออ อืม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 
เออ
แล้วดิวก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของใคร
เออ
ดังนั้นอ่ะดิวจะไม่เลือกที่จะวิจารณ์ใคร
อืมอืมอืม
อืม
หรืออะไรยังไงเลย
อืม
อืม
นอกจากคนนั้นจะมีปัญหากับดิว
อ๋อ
อันนี้อันนี้
เออ
<laughs> เออ
ต้องพูด
เอ ถูกต้องถูก
โอ้
แรงมาก
ต้อง
เออ
เออ
ถ้าดิวมีปัญหากับใครไม่ต้องห่วงดิวมีแน่นอน
เออเออ
เออ
แล้วดิวก็เคยด่ามาแล้วถูกไหม
อ่า
เอ
เข้าใจอยู่
ใช่
อ
แล้ว แต่ถ้าไม่รู้จักไม่ได้ไม่ได้สนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยคือ
ก็จะไม่มีไม่มีปัญหาเออ
เออไม่มีแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรจะแบบ
เออ
เออ
ใคร
มันมีหลายคนเข้ามาโยงเราอยากจะแบบจัดการไหม
ไม่ไม่ไม่เพราะว่า
หยุดโยงสักทีอะไรเงี้ย
เพราะว่าเราเราก็เข้าใจแหละว่าสิ่งที่เรานำเสนอออกไปมันทำให้คนคิดไง
อืม อืมอืม
ดังนั้นเราก็ไม่สามารถไปโทษเขาได้ว่าเขาเขาจะผิดที่เขาคิด
อืม
แต่มันเป็นสิ่งที่เรานำเสนอไปใน YouTube แล้วมันก็สองแง่สองง่าม
อ่
อืมอืม
คลุมเครือจริงๆใช่
าเออเออ
คุณคุณสาวว่าไงบ้างคะพอมันเกิดดราม่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณสามไม่ว่าเพราะคุณสามไม่รู้เรื่องอ่านภาษาไทย
โอ้ อ่านไม่ออก
<laughs> อ่ะไม่รู้เรื่อง
นั่นนั่นคือข้อดีของการอ่านภาษาไทยไม่ออก
เออซึ่งเราก็เลือกที่จะไม่บอกเขา
เออ
บอกบอกบอกแต่เขาก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายุ่งเรื่องดูลูก
อืม โอ้โ
เออ
อยู่อะไรอย่างเงี้
ห
เออ
ยใช่
เออ
เนาะอ่ะตอนนี้ก็
ค่ะ
happy มันเห็นล่าสุดพาไปถ่ายรูปเป็นแบบเป็นเซตมาอะไรน่ารักมาก
ตอนนี้ ใช่ก็ถ่ายกับ baby อะไรเงี้ยให้มาถ่ายให้
อืม
เพราะว่าโอเคก็อยากมี moment ของเขา
อ่
เรื่อง
เออ
า
ชีวิตหลังจากนี้เลี้ยงลูกยาวๆเลย
เอออันนี้คือก็วางแผนแบบจะทำแบบทุกๆขั้นตอนทุกๆ
อืม
step เลยไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกก็เอาเอาตามสะดวก
อืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่สะดวกอะไรที่อยากทำก็ก็ทำ
อืมแล้วแผนหลังจากนี้ละชีวิตดิวต้องต้องดูแลลูกมาเลยไหมหรือว่ายังจะ
เออ
comeback กลับมาเต็มตัวบ้าง
เราก็ยังทำงานในวงการบันเทิงอยู่เพราะว่าเรา
อืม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 
happy กับการที่เราจะอยู่ตรงนี้อะเนาะแล้วก็
อืมอืม
อย่างที่พูดล่ะค่ะ คนไทยน่ารักค่ะ
เออ
เออ
สามแล้วแล้วสามีเธอว่ายังไงที่เธอจะทำงานตรงนี้
ก็เขาก็ไม่ได้ว่ายังไงเพราะจริงๆเขารู้สึกอยู่แล้วว่าดิวไม่ค่อยกระทบกระเทือนกับอะไรก็ตามอยู่แล้ว
อืม เออเออ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าดิว joy กับการที่อยู่ตรงนี้อะไร
เออ
อืม
อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคอะไรที่ทำแล้ว you happy ก็ทำไปเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
อื ม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่บางคนจะหายไปปีสองปีแบบให้น้องแบบแข็งแรง
โอ้ยนี่ดิวเพิ่งคลอดเดือนนึงเองนะก็
โอ้ย เรา
ใช
กลับมาแล้ว
แล้ว
่
อ่ะดิวก็ไม่ได้คิดว่าโอเคเราจะ
แล้วน้องคืออยู่ไทยเป็นหลักใช่ไหมเพราะว่า
อืมอืม
ต้องหายไปหรืออะไรหรอกแต่ตรงไหนที่เราแบบอยากทำเราก็
สามีเป็นต่างประเทศ
น้องชื่ออะไรนะ
ทำตามหัวใจเลย
ไซรัส
แล้วน้อง
อันนี้ก็คือเลี้ยงไซรัสที่ไทยเป็นหลักใช่ไหมคะหรือว่า
ตอนนี้ใช่
อืมอืมอืม
เออแสดงว่ามี plan ที่จะ
เอาไปไว้
ย้ายไปตรงนู้น
ต่างประเทศด้วย
มี
อ
อ๋อื
ม
ใช่
น่าจะอีกหลายปีหรือยังไงไหมคะดิว
ใช่ก็ก็ย้ายไปตรงนู้นก็ยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนแต่คือแรกๆอาจจะมีกลับไปประเทศของคุณพ่อเขาหรือเปล่าเพื่อใกล้กับปู่กับย่าแต่เราก็คือแบบบินไปบินมาอยู่แล้วเพราะว่าไต้หวันกับไทยก็ห่างกันแค่สามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ อืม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  อืม อ่าใช่
อืม
มันก็ง่าย
แต่ตอนนี้ปู่ย่ายังไม่ได้เจอเนาะใช่
ๆได้เจอแล้วได้
อ๋อได้
อ่า
เจอ
เจอ
คือเขามามาที่นี่อ่
แล้วเขาเขาบินมาแล้วค่ะบินมาตั้งแต่ก่
เออ
า
อนคลอดแล้วแล้วก็พอคลอดเสร็จก็บินมาอยู่อีก
มีรับขวัญไหม
รับขวัญแบบจุกไหม้คะ
รับแล วเรียบร้อยแล้ว
จุกไหม จุกไหม
กี่จุก
ก็น่ารัก
ก็นะ <laughs> พอจะบอกได้ว่าปู่ปู่กับย่ารับเป็นอะไร
อสังหาหรือ่ว่า
ปู กับย่ารับขวัญเป็นเป็นกระดาษ
อ่
โอ้ย
หนึ่ง
า
ใช่
หนึ่งแผ่นหรือ
แผ่น
ที่ดิน
กี่แผ่น
ทั้งครอบครัวก็ให้ไปคนละแผ่นคนละแผ่นคนละ
โอ้โ
อ่
เออ
แผ่นอะไรอย่างเงี้ย
ห
มี
า
กระดาษเขาเขียนว่าอะไร
เลขศูนย์เยอะไหมคะ
แต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
เรา
ปู่กับย่าก็ให้จนแบบว่า
เช็คสิ
เซฟไม่อยากส่งลูกลูกเข้ากรุ๊ปแล้วอะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่ากลัวว่าสิ่งตัวเอง
ทุกครั้งที่ส่งจะได้เหรอ
ทุกครั้งที่
จะได้จะไม่ได้คือไปตกที่ลูกหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พ่อก็แบบว่าเออ you ไอว่าช่วงนี้หยุดส่งลูกๆเข้าไปหาให้ปู่ดูดีกว่า
เออเออเออ เออเออ
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็เห่อะมาก
พอทางนู้นเขาแบบ ปู่ปู่กับย่าเหอะหลานมากใช่ไหม
คุณปู่คือไม่ได้เลย
อ
เออื
ม
อืม
เออชอบชอบที่ของขวัญเป็นกระดาษ
เออ
<laughs>
อ่ะโอเค
อ่าค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณ
เรียบร้อย
ตอบเองหมดแล้วเรียบร้อย
จ้าเออ
ที่นั่นก็คือไต้หวันใช่ไหมหรือ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไต้หวัน
สิงคโปร์ถามอีกที
ดิวคือไต้หวันเนาะ
เซฟคือไต้หวัน
เซฟคือไต้หวัน
แต่แผนที่อาจจะไปอยู่นี้ไต้หวันใช่ไหมคะไม่ใช่สิงคโปร์
ชัวร์ ไต้หวันไต้หวันหรือสิงคโปร์
ไต้หวัน
อ่า
ไต้หวันอืมอืมอืม
เป็นอะไรก็ได้ มันตีได้หลายความหมายนะ
เออ
กระดาษหรือที่ดินหรือเธออ่าอ่าโอเค
กระดาษมีมูลค่าแล้วกัน โอเคกระดาษที่มีมูลค่า
กระดาษมีมูลค่า